สวัสดีครับ พบกับผมกับรายการ ทั่วไทยไปกับ บิ๊กแอ๊ด แหมผมมีความสุขชื่นใจมากเลย อยากจะรวย อยากจะเฮง อยากจะสมความปรารถนา เหมือน พระ พระใหม่นะครับแหมหลวงพี่องค์ใหม่ <laughs> ที่ท่านได้มานะครับ อุปสมบท ในวัดเกตุมดีศรีวราราม อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครครับ นี่แหละครับ ภาพนี้แหละครับแม่ชื่นใจนะครับในพระอุโบสถศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งมีพระประธานศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ หลวงพ่อพุทธ ชินราชองค์ใหญ่สีทองงดงามนะครับ แล้วก็หลวงพ่อ พระพุทธองค์ทองนะครับ หลวงพ่อพุทธมหาแสน โอ้ยศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ ศักดิ์สิทธิ์มากๆ ผมต้องพูดอย่างนี้ ผมเคยเจอมากับตัวเอง พบกับตัวเองและญาติพี่น้องและหลายท่านที่ผมเคยมาสัมภาษณ์ อ้าว ผมลืมไปตื่นเต้น นะครับ ก็อยากจะบอกว่าอันนี้ก็คือข่าวดีนะครับ ที่มาที่ไปของพระใหม่ที่ท่านมาบวชอุปสมบทนะครับ แก้บนนะครับ แก้บนก็คือมาทำตามสัจจะอธิษฐานที่ท่าน ได้อธิษฐานไว้ว่า นี่ตื่นเต้นเลยนะครับ ตื่นเต้น อธิษฐานว่าถ้าท่านโชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ ขอย้ำนะครับ ถ้าท่านโชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งท่านมาขอไว้กับ ปู่พระธาตุเกตุมดีและ นะครับ ท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับ แม่ชื่นใจ งวดกรกฎาที่ผ่านมา พระนะครับ ตอนตอนนั้นยังไม่เป็นพระเนาะอ่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งครับสองใบสิบสองล้านครับ ท่านได้ยินไม่ผิดครับ ถูกหวยครับรางวัลที่หนึ่งสองใบครับสิบสองล้านครับ มาทันทีมาทันทีมาที่วัดเกตุมดีศรีวรารามทันทีนะครับ มากราบปู่พระธาตุมากราบท่านท้าวเวสสุวรรณเข้าไปกราบขอพร เล่าให้ฟังนะครับ กับพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระภาวนาวิสุทธิคุณด็อกเตอร์นะครับหลวงพ่อสมบัติของลูกหลานเรา หลวงพ่อสมบัติของลูกหลานนะครับของลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านนะครับกราบเรียนปุ๊บหลวงพ่อก็อนุโมทนาครับแล้วก็มีการอุปสมบทนะครับประกาศบวชนะครับในวันนี้ตามที่ภาพที่ ผม ได้ นำมาฝากทุกท่านนะครับก็ อันนี้เชื่อก็ได้นะครับไม่เชื่อก็เขาก็มีหลักฐานอยู่นะครับผมก็ส่งคลิปมาให้ผมดูส่งใบ อ่าลอตเตอรี่นะครับ อันนี้เชื่อก็ได้นะครับ ไม่เชื่อก็เขาก็มีหลักฐานอยู่นะครับ ผมก็ส่งคลิปมาให้ผมดูส่งใบ อ่าลอตเตอรี่นะครับมาให้ผมชมแล้วก็ แต่ไม่เป็นไรครับมารยาทก็ขอให้ทุกท่านได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ นำข่าวดี มาบอกท่านนะครับ เผื่อว่า รายที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งอาจเป็นท่านก็ได้นะครับ <laughs> เรานำมาฝาก นำมาฝากทุกท่านก็กราบอนุโมทนาสาธุกับการบวช แล้วก็การโชคดีของพระใหม่วันนี้ด้วยนะครับ ก็เชิญชวนทุกท่านนะครับ มาไหว้พระมาทำบุญ ครอบครัวผมมาประจำทุกอาทิตย์แล้วครับ นะครับ ไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์ต้องแวะมากราบนะครับ ก็มากราบมาทำบุญมานั่งสมาธินิดนึง แค่นี้ความสุขก็ชื่นใจ นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีรวยๆเฮงๆสมความปรารถนา นะครับ คลิปนี้อาจมีประโยชน์กับหลายท่านบ้าง ถูกใจกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กัน วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ